นี่ไงมันยิงลงมาแล้วทุกคน
เสร็จเรา
แล้วเจ้าไทรเซราทอปส์จะแปลงร่างเป็นอะไรกันล่ะเนี่ย
เรียบ เสร็จเรา
เอ้ยโดนเอเลี่ยนจับกินซะแล้วมั้งเนี่ย
เรียบร้อ
เอ๊ะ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 
ย
ทำไมมันกลายเป็นมังกรเชิดสิงโตไปแล้วล่ะ
ใคร มาช่วยพวกเจ้าได้ทั้งนั้นแหละ
วันนี้หุ่นยนต์โกโกวาขี่หมีมาด้วยนะ ลุยเลย เอ๊ะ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  ตัวอะไรเนี่ย เอ๊ะหน้าตาคุ้นๆจังเลยนี่มันตัวอะไรอ่ะ อ๋อ นั้นอย่างนั้นธานอสลุยเลย นี่นี่นี่แน่
นัชชามาแล้วค่ะ
เอ๊ะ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  UFO มันมาทำอะไรที่จุลศิษย์ปาร์คแล้ววะเนี่ย
พี่นาและน้อง
แล้วนี่มันตัวอะไรกันล่ะเนี่ย เหมือนมันกำลังยิงอะไรลงมาที่ไดโนเสาร์เราเหรอ
เสร็จเราเสร็จแล้ว
นี่ไงมันยิงลงมาแล้วทุกคน
ไม่มีใคร มาช่วยพวกเจ้าได้ทั้งนั้นแหละ ฮ่าฮ่าฮ่า
แย่แล้วอ่ะมันดูดไดโนเสาร์เราขึ้นไปแล้ว
เรียบร้อย
แต่ว่าแต่มันดูดไดโนเสาร์เราเนี่ยขึ้นไปยานอวกาศทำไมกัน รอบนี้ไม่จับกินเหรอ
เสร็จเรา
เอ้ยโดนเอเลี่ยนจับกินซะแล้วมั้งเนี่ย
เรียบร้อย
เอ๊ะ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  ทำไมมันกลายเป็นมังกรเชิดสิงโตไปแล้วล่ะ
ไปละ
หรือว่ามันแปลงไดโนเสาร์เรากลายเป็นมังกรเชิดสิงโตเมื่อกี้นี้
เสร็จเรา
แล้วเจ้าไทรเซราทอปส์จะแปลงร่างเป็นอะไรกันล่ะเนี่ย
เรียบร้อ
เอ๊ะตัวอะไรอ่ะน่าเกลียดจังเลยมีรูตรงหน้าเลยอ่ะ
ย ไปละ
นี่มันกะจะแปลงไดโนเสาร์เราหมดเลยหรือไงเนี่ย
เสร็จเรา เรียบร้อ
โอ้โห
ย
แบคคิโอซอรัสกลายเป็นแพ็คแมนหน้าตาน่าเกลียดอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
ไปละ
มันแปลงร่างเสร็จมันส่งไปไหนเนี่ย หุ่นยนต์โกโกวาต้องมาช่วยไดโนเสาร์หน่อยแล้วไดโนเสาร์ถูกแปลงร่างหมดแล้ว ลุยเลย
ใครหน้าไหนข้าก็ไม่กลัวทั้งนั้น
วันนี้หุ่นยนต์โกโกวาขี่หมีมาด้วยนะ ลุยเลย
เจอข้าหน่อย ฮ่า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  กระจอกจริงๆ
กระจอกที่ไหนเจอพลังขั้นสุดยอดหน่อยเป็นไง
ไม่เจ็บไม่คันจักรจี้จักรจี้เฉยๆนะ
เอ้ยไอ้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  จะไม่เป็นไรหน่อยหรือไง
กลับไปคุยกับลากมะม่วงซะฮ่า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 
แย่แล้วว่ะโกโกวากระเด็นไปคุยกับรากมะม่วงแล้วทุกคน ขอกำลังเสริมนะขอเก่งๆเลยนะมาช่วยหุ่นยนต์โกโกวาและไดโนเสาร์จัดการเหล่าสัตว์ประหลาดหน่อย เอ๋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  ตัวอะไรเนี่ย เอ๊หน้าตาคุ้นๆจังเลยนี่มันตัวอะไรอ่ะ อ๋อดีดนิ้วอย่างนี้
ไม่มีใคร มาช่วยพวกเจ้าได้ทั้งนั้นแหละ
นี่มันธานอสนี่เอง ธานอสพร้อมถุงมือวิเศษฝากจัดการด้วยล่ะ
อะไรอะไร เกิดอะไรขึ้น
ว้าวธานอสดีดนิ้วที่ถุงมือ กลายเป็นไดโนเสาร์คืนร่างเดิมแล้ว โอ้โหมีเพชรอีกเม็ดหนึ่งแล้วด้วยนะเนี่ยเพิ่มอัญมณีใหม่
หน่อยนะแก
ฝากจัดการเจ้าพวกนี้ด้วยมันกำลังกินโต๊ะไดโนเสาร์อยู่
เจอ ข้าหน่อย อะไรอะไร เกิดอะไรขึ้น ไม่นะขอตั้งหลักก่อน
ฮ่าฮ่าฮ่าสลายไปแบบไม่รู้ตัวเจอถุงมือธานอสเข้าไปฮ่าฮ่าฮ่าส้มน้ำหน้ามัน
คิดว่าเรียกพวกมาแล้วข้าจะกลัวหรือไง เจอข้าหน่อย
อย่างนั้นธานอสลุยเลย
อะอู
นี่
อะ
นี่แน่ โอ้โห เจอธานอสแทงเข่ากระเด็นหายไปเลย
โอ้
เมื่อกี้ธานอสดีดถุงมือแล้วด้วย
ไม่เอาไม่เอาอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
สุดยอดสลายหายไปเลยกลับเป็นร่างเดิมแล้วเอ๊ะ เมื่อกี้มันมีแปลงร่างเป็นไก่ด้วยเหรอเนี่ย
ใครกัน มันบังอาจทำลูกน้องข้า
รู้จักธานอสไหมล่ะ
กลับไปคุยกับลากมะม่วงซะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ธานอสระวังตัวด้วยนะ เอาแล้วเพิ่มอัญมณีเป็นเม็ดที่2แล้วนะ
ขอที่เก่งกว่านี้ได้ไหม
เดี๋ยวก็รู้
อะไรอะไร เกิดอะไรขึ้น ไม่นะ ฝากไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวจะมาแก้แค้นใหม่
สลายหายไปคุยกับรากมะม่วงเลยเจ้าสัตว์ประหลาดสุดยอดมากเลยธานอสเนี่ยดีดถุงมือปุ๊บสัตว์ประหลาดหายทุกตัว และแล้วธานอสก็พาไดโนเสาร์กลับสู่ป่าได้สำเร็จโอ้โหธานอสดีใจใหญ่เลยนะโอเคพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของเราจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆในการช่วยไดโนเสาร์ต่อไป บายบาย